สวัสดีครับผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอยวันนี้เรามาพูดถึงการวิเคราะห์นะของ Tom Lee กันบ้างนะครับ เกี่ยวกับการวิ่งกลับขึ้นไปนะของตัวตลาดหุ้นนะหรือแม้แต่ตัวตลาดคริปโตเองนะก็เช่นเคยนะคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือทางด้านการลงทุนนะครับ พูดถึงเมื่อวานนี้เนี่ยหลายคนก็ยังคงตกใจนะจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะครับที่ทำให้รู้สึกถึงความไม่แน่นอนและความเปราะบางของชีวิตนะครับแต่เพื่อนๆทราบไหมครับว่าไม่ใช่แค่แผ่นดินไหวที่กำลังสั่นสะเทือนสั่นไหวอยู่ตอนนี้นะครับตลาดหุ้นทั่วโลกนะหรือแม้แต่ตัวตลาดคริปโตเองนั้นเนี่ยก็กำลังเผชิญกับความสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ที่ไม่แพ้กันนะครับจากทางสถานการณ์สงครามการค้านะครับที่ดำเนินต่อเนื่องมาหลายเดือนนะส่งผลให้บรรยากาศ การลงทุนเต็มไปด้วยความตึงเครียดและวิตกกังวลนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับมาตรการ ภาษีตอบโต้ของทางโดนัลด์ทรัมป์และทางสหรัฐอเมริกานะครับที่กำลังจะมีผลบังคับใช้ในวันที่ 2 เมษายนนี้มาตรการดังกล่าวนั้นเนี่ยมีศักยภาพนะครับในการเปลี่ยนแปลงทิศทางตลาดอย่างมีนัยสำคัญเลยนะไม่ใช่เพียงแค่ตลาดหุ้นสหรัฐนะครับแต่ยังรวมไปถึงตลาดหุ้นทั่วโลกและตลาดคริปโตด้วยเช่นกันนะครับสำหรับนักลงทุนที่จับตามองเหตุการณ์นี้อย่างใกล้ชิดอาจอดกังวลไม่ได้นะว่าสถานการณ์ดังกล่าวอาจจะทำให้เกิดความผันผวนหนักนะครับในตลาดทุนโดยเฉพาะในกลุ่มหุ้นเทคโนโลยีนะครับที่มีการร่วงไปอย่างหนักนะครับร่วงไปแล้วนะสูญเสียมูลค่าไปแล้วกว่า 400,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ ถ้าเกิดเราดูตัว NASDAQ นั้นเนี่ยก็ย่อตัวนะต่ำลงมานะครับ เรียกว่าตอนนี้นั้นเนี่ยมาเทสนะที่ อีกแนวรับหนึ่งเลยนะครับในช่วงประมาณตรงนี้นะ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ท่ามกลาง ความไม่แน่นอนนี้นั้นเนี่ยกลับมีโอกาสนะครับสำคัญนะที่กำลังรออยู่ด้วยนะครับก็เพราะทุกวิกฤตนั้นเนี่ยก็ย่อมซ่อนโอกาสไว้เสมอนะ หากเราสามารถที่จะจับจังหวะที่เหมาะสมได้นะครับเนื่องจากเป็น โอกาสที่อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนักในชีวิตนะครับ และในขณะที่หลายฝ่ายกังวลนะถึงความไม่แน่นอนและผลกระทบ จากผลกระทบเชิงลบนะครับจากการเริ่มใช้มาตรการภาษีกับมีนักวิเคราะห์ชื่อดังอย่าง Tom Lee นะออกมาชี้ให้เห็นอีกด้านหนึ่งนะที่สดใสกว่านะครับ เขาเชื่อนะว่าวันที่ 2 เมษายนนี้อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญนะที่ทำให้ตลาดกลับมาฟื้นตัว ได้นะครับแบบ V-shape recovery นะได้อย่างรวดเร็วนะครับ Tom Lee นั้นเนี่ยมองว่าตลาดได้รับผลกระทบทางลบมาก เกินไปนะจนเกิดภาวะ oversold หรือมีการขายมากเกินไปนะครับทำให้นักลงทุนจำนวนมากนั้นเนี่ยอยู่ในสถานะถือเงินสดรอจังหวะกลับเข้าลงทุน ซึ่งเงินทุนจำนวนมหาศาลนี้รอคอยความชัดเจนจากสถานการณ์ภาษีเท่านั้นเองนะครับ นอกจากนี้เนี่ย Tom Lee ยังเชื่อว่าแรงเทขายในตลาดได้อ่อนแอลงไปมากนะ เพราะความกลัวที่นักลงทุนส่วนใหญ่มีในขณะนี้คือสัญญาณนะที่บ่งบอกได้ดีที่สุดนะว่าตลาดอาจพร้อมพลิกกลับได้ทุกเมื่อนะนี่คือเหตุผลสำคัญนะที่ทำให้Tom Lee นั้นเนี่ยค่อนข้างมั่นใจนะว่าวันที่ 2 เมษายนนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของความวิกฤตนะครับแต่เป็นโอกาสทองที่นักลงทุนเองก็ไม่ควรมองข้ามเช่นกันนะ ก็มี 3 เหตุผลนะที่ทำไม Tom Lee ถึงเชื่อนะครับว่า เชื่อมั่นนะในการฟื้นตัวของตลาดนะครับ อันแรกนั่นเนี่ยก็คือเงินทุนในตลาดนะ ในตลาดเงินนะครับหรือ Money Market นะที่ปัจจุบันนั้นเนี่ยสูงถึง 6 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับกำลังรอคอยโอกาสกลับเข้าตลาด ซึ่งถือเป็นระดับสูงที่สุดในประวัติศาสตร์นะแสดงถึงสภาพคล่องที่มีมหาศาลของตลาดทุนโลก นักลงทุนจำนวนมากต่างตั้งท่ารอคอยสถานการณ์ที่ชัดเจนนะเพื่อที่จะสามารถกลับเข้าไปลงทุนและขับเคลื่อนตลาดให้เติบโตได้อีกนะครับ อันที่ 2 ก็คือแรงเทขายหรือ Sell Pressure นะที่มีแนวโน้มลดลงอย่างชัดเจนนะครับกลุ่มอุตสาหกรรม ชัดเจนในหลาย ๆ กลุ่มอุตสาหกรรมนะครับหลังจากผ่านการขายอย่างหนักหน่วงในช่วงที่ผ่านมานะครับ นักลงทุนรายใหญ่ก็เริ่มลดระดับ การขายลงอย่างต่อเนื่องนะส่งผลให้แรงเทขายในตลาดเริ่มคลายตัวและอาจเตรียมเข้าสู่ช่วงสะสมหุ้นนะครับ <coughs> และอีกหนึ่งเหตุผลที่ Tom Lee เชื่อมั่นในการฟื้นตัวของตลาดก็คือสภาพตลาดที่นักลงทุนส่วนใหญ่ยังมองในแง่ลบมากเกินไปนี้เองนะครับนี่ที่อาจกลายเป็นจุดเปลี่ยน ที่สำคัญนะครับเป็น Contrarian Indicator นะสภาพเช่นนี้นั้นเนี่ยมักนำไปสู่การพลิกกลับของตลาดได้อย่างรวดเร็วนะเพราะเมื่อนักลงทุนส่วนใหญ่กลัวจนถอนตัวออกจากตลาดมากเกินไป ตลาดกลับมีพื้นที่ให้เติบโตอีกมากนะหากมีข่าวบวกเพียงเล็กน้อย ก็สามารถกระตุ้นให้เกิดการซื้อคืนอย่างรุนแรงและรวดเร็วได้นะ นี่ก็เป็น3เหตุผลนะที่ Tom Lee วิเคราะห์นะครับว่าตลาดนั้นเนี่ยจะ มีการวิ่งขึ้นแบบ V-shape recovery หลังจากวันที่2นะครับเมษายนนะที่ความชัดเจนทางด้านภาษีนั้นเนี่ยก็จะมีมากขึ้นนะครับ แต่ก็อย่าประมาทไปนะเพราะ มีอีกคนหนึ่งนะที่ให้ได้ฉายาว่าเป็น inward investor นะ inward Cramer นะครับ เพราะจิมเครเมอร์นะพิธีกรชื่อดังนะจากรายการ Mad Money นะได้รับการจับตามองจากนักลงทุน ทั่วโลกนะครับและมีชื่อเสียงในวงการลงทุนมายาวนานนะเขามักจะมีมุมมองนะครับที่ชัดเจนและ เป็นที่พูดถึงอย่างกว้างขวางในโลกการลงทุนนะครับการที่จิมเคมเมอร์ออกมาสนับสนุนการขึ้นภาษีตอบโต้ของประธานาธิบดีทรัมป์ในครั้งนี้จึงไม่ใช่เรื่องที่สามารถมองข้ามได้เหมือนกันนะครับเพราะเขาเป็นนักวิเคราะห์ที่สามารถ มีความสามารถในการสื่อสารและโน้มน้าวผู้ฟังอย่างมีประสิทธิภาพนะครับอย่างไรก็ตามนะนักลงทุนจำนวนไม่น้อยนะเชื่อในหลักการ invert Cramer นะครับหรือหลักการลงทุนสวนทางนะกับสิ่งที่จิมเคมเมอร์ พูดนะครับซึ่งกลายเป็นแนวคิดยอดนิยมนะในโลกออนไลน์เช่นกันนะครับโดยเฉพาะในกลุ่มนักลงทุนรุ่นใหม่ที่ใช้โซเชียลมีเดียเป็นเครื่องมือสำรวจทิศทางการลงทุนนะครับในที่ผ่านมาหลายครั้งนะที่จิมเคมเมอร์สนับสนุนหรือแนะนำ หุ้นหรือกลุ่มธุรกิจใดนั้นเนี่ยส่วนใหญ่นะหุ้นกลุ่มนั้นเนี่ยก็ จะ เป็นไปในทิศทางตรงกันข้ามนะครับจากที่เขาพูดนะครับ ซึ่งสำหรับเหตุการณ์นี้ หาก พวกเราเป็นนักลงทุนที่ติดตามตลาดอย่างใกล้ชิดเนี่ย อาจต้องเตรียมรับมือนะกับสถานการณ์ที่อาจจะไม่ได้สวยหรูตามที่จิมเคมเมอร์คาดการไว้นะเพราะหากตลาดเลือกที่จะเคลื่อนไหวสวนทางกับสิ่งที่เขาพูดตลาดหุ้นอาจจะไม่ได้ฟื้นตัวอย่างรวดเร็วนะครับอย่างที่ Tom Lee วิเคราะห์แต่กลับต้องเจอช่วงเวลาที่ยากลำบากอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่จึงเป็นสัญญาณเตือนและโอกาสที่เราต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับ หลักการที่พูดถึงกันนะ invert Cramer นั้นเนี่ยก็ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องขำขันเหมือนกันนะหรือเป็นเรื่องสนุกที่นักลงทุนพูดกันนะแต่มันยังเป็นเครื่องมือทางจิตวิทยาการลงทุนที่สะท้อนถึงอารมณ์และความเชื่อมั่นในตลาดเป็นอย่างดีด้วยเช่นกันนะครับ แต่ไม่ว่าวันที่2เมษายนนี้ตลาดจะเลือกทางไหนนะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเตรียมพร้อมรับมือทุกสถานการณ์นะเพราะในช่วงเวลาแห่งความไม่แน่นอนนี้นั้นเนี่ย การวางแผนก็เป็นหัวใจสำคัญเหมือนกันนะครับ และก็เป็นโอกาสเหมือนกันนะก็อย่าปล่อยให้โอกาสผ่านไปเหมือนแผ่นดินไหวนะที่เราไม่ทันตั้งตัวนะเพราะ ทุกวิกฤตก็ย่อมซ่อนโอกาสไว้เสมอนะครับ ตัวหุ้นต่างๆนั้น NASDAQ นั่นเนี่ยก็ย่อตัวต่ำลงนะครับอยู่ที่แนวรับตรงนี้เลยนะตอนนี้ นะผมคิดว่าที่ผ่านมาเทสตรงนี้ล่าสุดนี่ก็คือวันที่11เดือนเมษายนนะครับเดือนมีนาคมก็วิ่งกลับขึ้นไปก็ถือว่าเป็น จุดที่น่าเข้าอยู่เหมือนกันนะตรงนี้นะครับ เป็นอีกตัวหนึ่งถ้าใคร DCA ตัว ดัชนีหุ้น NASDAQ นะส่วน Bitcoin ก็อย่างที่ผมวิเคราะห์ไปในคลิปก่อนหน้านี้นะครับกำลังเกิด Death Cross ขึ้นนะครับก็ไปดูได้นะว่าแนวรับแนวต้าน อยู่จุดไหนยังไงกันบ้างนะครับมีการพูดถึงทั้ง Bitcoin Ethereum XRP Solana และ Cardano ด้วยนะครับ ส่วนตัวลองดูหุ้น Tesla หน่อยนะ Tom Lee พูดถึงหุ้น Tesla ด้วยนะครับเขามองว่าหุ้น Tesla นั้นเนี่ย น่าจะเป็นหุ้นที่น่าจับตามองที่สุดในบรรดาหุ้น7นางฟ้านะครับที่ อาจจะมีการวิ่งขึ้นนะครับอย่าง รุนแรงนะในช่วงที่ตลาดวิ่งกลับขึ้นไปนะครับ ราคาเทสลาตอนนี้อยู่ที่263เหรียญ นะครับต่อหุ้นนะก็ พยายามที่จะกลับไป test เส้น200 daily moving average ตอนนี้ก็ย่อตัวต่ำลงมานะครับ ต้องลุ้นว่าจะมา test นะที่แนวรับตรงนี้เลยหรือเปล่านะครับ แนวรับที่ผม เป็นเส้นสี แดงตรงนี้นะ ซึ่งถ้ามา test ตรงนี้จริงๆเทสลานั้นเนี่ยกลับมาเกือบมา test ตรงนี้นะครับในช่วงประมาณวันที่ 11 เดือน 3 นะจากนั้นก็ทำเป็น V-shape recovery กลับขึ้นไปเลยนะ แต่จุดที่อยู่ตรงนี้เนี่ยก็เป็นอีกแนวรับหนึ่งที่น่าจับตามองเช่นกันนะมี price test หลายครั้งเหมือนกันนะครับ โอเค นั่นก็เป็นภาพใหญ่ๆนะที่อยากจะให้เพื่อนๆเห็นนะครับ จากการมุมมองของนักวิเคราะห์หลายๆคนนะ ก็ไงอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยไว้เลยนะเพื่อที่จะไม่พลาด โอกาสนะครับในข้อมูลข่าวสารและ indicator ต่างๆนะที่เอามาแชร์เพื่อนๆฟังนะ เราคลิปนี้ลากันไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ